สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นห้องเรียนออนไลน์นะคะ อ่าวันนี้เราก็จะจบบทเรียนเล่มคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งกันแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะครูกุ้งก็จะขอให้งานนะคะ ในหน้านี้ต่อเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก และก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ งานมีสามหน้านะคะเด็กๆ วันนี้นะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ อ่า หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ ก็จะจบบทเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ วันนี้ก็ขอ จบการ สั่งงานเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ค่ะ เพราะว่าคุณครูกุ้งได้เอาคลิปวิดีโอการสอน ไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะคะ เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกการลบนะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถเอามาใช้ในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดได้เลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ให้เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ